ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Hero ไนน์ นะครับ Awakers ซึ่งเป็นเกมมือถือที่เปิดบริการให้ทั้ง Android และ iOS ที่สโตร์เกาหลีนะครับ แต่ประเทศเราก็สามารถเล่นได้นะครับ โดยดาวน์โหลดผ่าน APK แล้วก็แท็บๆอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม สำหรับเกมนี้เป็นเกมมือถือสไตล์ RPG นะครับ ที่เราจะสามารถจัดทีมรบได้ โดยมีตัวละครมากมายเลยที่จะให้เราจัดนะครับ โดยการไปเปิดกาชาอะไรพวกนี้ สำหรับเกมนี้ก็เปิดบริการอย่างจริงจังให้ในสโตร์เกาหลีนะครับ โดยเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์ก็คือเป็นด่านๆไปนะครับ จะมีด่านค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่ายด้วย สำหรับเรื่องราวนะครับ ก็จะมีการบุกรุกของอำนาจมืดนะครับ ก็จะให้เราเข้าไปต่อสู้อะไรแบบนี้ โดยจะมีฮีโร่หลายๆตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นหลายๆเผ่า มันก็จะมีเผ่ามนุษย์ ออร์ค เอลฟ์ แล้วก็พวกอสูรโกเลม แล้วก็ fairy พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนะครับ ว่าเป็นยังไง สำหรับเกมนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น PVP ด้วย สำหรับเกมนี้ก็สามารถล็อกอินได้ผ่าน Facebook ได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงตัวหน้า interface ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาก็สวยดี แล้วก็ไม่ได้มีแบบระบบอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็สนุกกันเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันก่อนนะครับ อันนี้คือทีมของเรานะที่เห็นอยู่ทางด้านหน้านะครับ ก็จะปลดล็อกไปตามเลเวลนะครับ ผมก็เล่นไปในส่วนของอ่าเนื้อเรื่องสักแป๊บหนึ่งแล้วแหละ ก็เลเวลเจ็ดแล้วนะ ตอนนี้เพื่อที่จะเปิดระบบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าจะมีระบบอะไรบ้าง แล้วก็ในอนาคตจะมีระบบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่าเนี่ยอยู่ทางด้านขวาบนนะครับ ก็คลิกไปเลยจะมีเรื่องของเกม อันนี้ก็ไม่ได้มีแบบการปรับอะไรเยอะนะครับ มันก็จะมีเรื่องของเฟรมนะครับ ที่ High Medium Low นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับเนาะ อันนี้ก็ไม่มีในส่วนของกราฟิกใดๆเลยนะครับ ก็มีเรื่องของ sound เรื่องของเสียงปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนี่สามารถล็อกอินผ่าน Google แล้วก็เป็น Facebook ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ติดต่อทางเซิร์ฟเวอร์เขานั่นเอง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ จะมีระบบอะไรบ้าง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านบนนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ในการลงด่านก็คือจะใช้ Energy ด้วยนะครับ ก็จะมี Energy อยู่ทางด้านบน จะมีเพชรม่วง จะมีเหรียญหรือว่าเป็นเงิน cash อะไรพวกเนี้ย เออ จะมีนะครับ rate ก็ประมาณนี้เลย ก็จะเป็นเงินบาทไทยเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นไอ้ ruby นะครับ สีแดงๆพวกนี้ ไอ้ ruby สีแดงๆพวกนี้ก็สามารถเอาไว้เปิดกาชาเพื่อหาตัวละครได้นะครับ มันก็จะมีตัวละครหลากหลายเลย เข้ามาถึงเนี่ยมันจะมีของแจกมากมายนะครับ อยู่ทางกล่องจดหมายก็สามารถมารับได้ แต่นี้ผมรับไปหมดแล้วเนาะ ก็คือจะมีเรื่องของการ login อ่าต่างๆมากมาย มี achievement ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อการรับรางวัลอะไรแบบเนี้ย เมื่อเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ complete ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะมีของรางวัลให้นะ อันนี้คือผมยังไม่ได้เติมเงินอะไรเลยนะครับ ที่มี เก้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย คือของแจกทั้งนั้นเลยนะ เออ เซิร์ฟเวอร์เขาแจกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบ guild มี challenge มี adventure นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบ ทีละระบบกันเลย ระบบแรกนะครับ มาดูทางด้านล่างนะครับ มีเมนู เมนูขึ้นมามีอะไร ก็จะมีเรื่องของประกาศต่างๆมากมายของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีเรื่องของระบบกิลด์สามารถสร้างกิลด์ได้ หรือว่าไปอยู่กับกิลด์คนอื่นก็ได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Collection นะครับ Collection ก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร เมื่อเราเปิดได้ตัวละครอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีบอกเนาะ ว่าเราเปิดได้ตัวอะไรบ้าง จะมีเรื่องของการ Equip ใส่อุปกรณ์นะครับ มันก็จะได้รับเพชรเอ่อเป็นรูบี้สีแดงๆด้วย เมื่อเราแบบมีของครบอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะมีตามสีไปนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ นี่มันก็จะมีตามสีไปเห็นไหม อ่า เมื่อเราสะสมครบอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้รับของด้วย ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ มีพวกเกราะ พวกอาวุธ พวก อ่า ประดับอะไรต่างๆนะครับ สามารถเอาไปสวมใส่ได้ด้วยเหมือนกัน ถัดมาเป็นเรื่องของระบบเพื่อนนะครับ ระบบเพื่อนเนี่ยเราสามารถ เอ่อ เพิ่มเพื่อนได้ตรงนี้นะครับ สมมุติเราเพิ่มเพื่อนได้เราสามารถ เอ่อ ให้จดหมายได้ด้วย ซึ่งจดหมายเนี่ยมันก็จะมีผลเหมือนกันนะ ที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกของนะครับ มีเรื่องของการเคลมนะครับ ก็คือเป็น achievement นั่นเอง ที่เราจะได้รับของเยอะแยะค่อนข้างมากมายเลย อันนี้ตัวระบบนี่จะมีเรื่องของการแนะนำให้เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเขาแนะนำเสร็จเรียบร้อย มันก็จะมีของให้เราด้วยทางจดหมายนะครับ จะมีเรื่องของเอ่อการออนไลน์ ประจำวันนะครับ ก็จะได้รับของอุปกรณ์แบบนี้ เมื่อเราได้รับของอุปกรณ์มาเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปดูในกระเป๋าได้ มันจะมีของให้สวมใส่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างนะ แล้วก็มีเรื่องของการเช็คอินนะครับ เช็คอินรายวัน เราก็สามารถกดเช็คอินได้นะครับ นี่วันที่หนึ่งอะไรแบบนี้ วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า วันที่หก วันที่เจ็ดนะครับ ก็จะได้รับตั๋วนะครับ ที่สามารถ awake ตัวละครขึ้นมาได้นะครับ อันสุดท้ายไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เพราะเขาให้ใส่ เอ่อ เหมือนเป็น number นะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเนาะ ถัดมาเป็นเรื่องของ mission นะครับ mission นี่จะมี mission ค่อนข้างเยอะ ก็คือ อ่า ให้เราทำภารกิจนะครับ ตามกำหนดเวลา เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็น quest ประจำวันอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเรื่องของ mission สัปดาห์นะครับ ประจำสัปดาห์ มันก็จะมีของรางวัลให้มากมาย จะเป็นพวกเหรียญ แล้วก็เป็นพวกตัวละครก็มีนะครับ อ่า อันนี้เป็นรายวัน อันนี้เป็นสัปดาห์นะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วย mission อันที่สองนะครับ เป็น Achievement นะครับ Achievement เมื่อเราสำเร็จ เอ่อ ตามที่เขาบอกนะครับ เราก็จะได้รับของเหมือนกัน ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้อย่าลืมมาทำด้วย อันนี้ผมจะรีบไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าระบบมันค่อนข้างกินเวลานิดนึง อ่า สองอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มี Challenge กับ Leader แค่นั้นเอง มาในส่วนของฮีโร่นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเมื่อเราได้อุปกรณ์มาแล้ว เราสามารถมาดูได้ตรงฮีโร่นะครับ ฮีโร่มันจะมีอุปกรณ์ให้เราสวมใส่ ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แสดงว่าไอ้อุปกรณ์นั้นน่ะ เออ สามารถสวมใส่แล้วก็ได้พลังเยอะขึ้น เราก็สามารถดูได้เห็นไหม มันก็บอกว่าจะเพิ่ม สามสิบสอง เพิ่ม ยี่สิบสาม นะครับ เราก็สามารถกด Equip ได้เลย มันก็จะสวมใส่ให้พลังเราก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เราก็สวมใส่ไป ก็แล้วแต่ตามระดับนะครับ แล้วก็สามารถขายได้ด้วยเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมาเป็น unit นะครับ unit นี่ก็คือเป็นเรื่องของตัวละครเรา ตัวละครเราก็จะมีเรื่องของระดับสีเช่นกันนะครับ จะสามารถสร้างทีมได้ ทีมหนึ่ง ทีมสอง ทีมสาม แล้วก็เป็นทีม พี วี พี เอาไว้แบบป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีทีมเดียว ในการเปลี่ยนทีมมันก็จะมีเรื่องของบอกพลังลบด้วยนะครับ สมมุติเห็นไหม ทีมนี้ผมไม่มีอะไรเลย พลังลบมันก็จะลดลงเยอะเลยนะครับ มันก็จะมีตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำอะไรได้บ้าง ในการลงด่านมันก็จะสามารถเก็บเลเวลของตัวละครได้ เมื่อถึงเลเวลสามสิบ เราสามารถกด Evo ได้นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มนั่นเอง มันก็จะมีพวกการ์ดต่างๆมากมายในการให้ Evo นะครับ เราก็เลือกเลยการ์ด หรือว่าจะเลือกเป็นไอ้พวกนี้ก็ได้นะ เออ ไอ้บัตรสีม่วงๆอ่ะ ผมได้มาฟรีนะ โดยในการ Evo ใช้ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เราก็กด Evo ไป อันนี้คือการ Evo นะครับ ตัวละครเมื่อเลเวลถึง เขาเรียกว่าอะไร ตันแล้ว เราก็กด Evo ได้นะครับ ในการ Evo มันก็จะช่วยให้เราเพิ่มดาวได้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของพลังต่างๆมากมายนะครับ อันนี้มีเรื่องของการเคลม เห็นไหม เราจะสามารถกดเคลมรับสิ่งของได้ เมื่อเรา Evo เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มันจะสามารถเพิ่มดาวอย่างที่เราบอก แล้วก็สามารถเพิ่ม อี พี ได้นะครับ สมมุติตัวละครที่เราไม่เอา เราสามารถนำมาเพิ่ม อี พี ได้ นี่เห็นไหม มันก็จะมีบัตร อี พี พวกนี้ เยอะแยะเลย ก็จะสามารถดูได้นะครับว่าเพิ่มได้ถึงเท่าไหร่ แล้วก็เต็มถึงเลเวลสามสิบนะครับ แต่ละดาว สามารถเอาตัวละครที่เราไม่ได้ใช้สามารถเพิ่มได้เช่นกันนะครับ นี้ผมยังจะไม่เพิ่มแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดในส่วนของตัวละคร เผื่อมันได้กรอบสีม่วงมาแล้วค่อยเอามาทำดีกว่านะ ตอนนี้มันเป็นกรอบสีเขียวนะครับ ในส่วนของตัวละครสามารถเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ สามารถ Evo ได้ สามารถเพิ่ม Power ได้ แล้วก็ skill ก็สามารถอัพได้เช่นกันนะครับ โดยจะใช้ เอ่อ ไอ้วัตถุดิบ ไอ้ตรงข้างล่างนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มพลังให้กับ skill เราได้เช่นกัน โดยใช้เหรียญ ห้าหมื่น เลยนะครับ ในการอัปเกรดนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอก shop ใน shop ก็จะมีพวกแพ็กเกจต่างๆนะครับ ที่จะได้รับ เอ่อ ของเป็นพวก ruby เป็นพวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นกาชาที่ใช้ในการสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม ซึ่งตอนนี้มี เก้าร้อยหกสิบหก เลย เราสามารถสุ่ม สามร้อย ได้ สาม ครั้งเลยนะครับ โดยการสุ่ม สามร้อย เนี่ยก็คือ สิบ ครั้ง แล้วก็จะได้รับโบนัส หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็จะมี สามสิบ แล้วก็ใช้เหรียญก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับ มี ruby rate ก็ประมาณนี้ มีในส่วนของอื่นๆนะครับ ที่จะสามารถมาซื้อได้เช่นกันนะครับ ใช้ ruby ในการซื้อเหรียญก็ได้เช่นกันนะ แปดร้อย ได้ สอง ล้าน โอ้ มันก็โอเคเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหรียญนี่ใช้ในการอัปเกรดค่อนข้างเยอะเลย สามารถหมุนตัวละครได้ด้วยนะ เอ แล้วก็มีเรื่องของระบบกิลด์นะครับ ก็สามารถกดเข้ากิลด์ได้เช่นกันนะครับ มี challenge นะครับ challenge ก็คือมี arena เขาจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเล่นด่าน สองถึงสิบเอ็ด นะครับ อันนี้เขาก็จะบอกอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีระบบต่างๆ แล้วก็ สอง อันล่างก็จะเป็น coming soon นะครับ ก็คือจะเปิดในเร็วๆนี้นั่นเอง แต่ตอนนี้ยังไม่เปิด แล้วก็อันสุดท้ายทางด้านขวานะครับ จะเป็นเรื่องของ Adventure ก็คือเป็นการผจญภัยในส่วนของด่านนั่นเอง การผจญภัยเนี่ยแต่ละด่านก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ละด่านมันก็จะมีบอสเช่นกัน เมื่อเราทำดาวได้ถึงระดับหนึ่งนะครับ ก็แต่ละด่านมันจะมีดาวใช่ไหมล่ะ ด่านบอสนี้ผมยังไม่ผ่านสามดาวนะครับ แต่ผมก็สามารถรับของได้เช่นกัน เราก็สามารถเคลมรับของได้ครับ ถัดมาเขาจะมีบอกนะครับว่า หกสิบ ดาวจะได้อะไร มันก็จะได้บัตรเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราก็ลงไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีด่านบอส ด่านบอสก็จะมี ห้า สิบ แล้วก็ สิบห้า นะครับ ให้ไปทำตาม แล้วมันก็จะมี เอ่อ ด่านต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เห็นมีถึง สิบสอง เลย แล้วก็จะมีแมปอื่นด้วยเช่นกันนะครับ อืม จะมีหลายแมปนะครับ โอ้โห เยอะกันเลย ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะลองไปลงให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เห็นไหม เราก็จะได้รับของนะครับ ค่อนข้างเยอะ นี่ อันนี้เป็นบัตรที่ใช้ในการ อ่า อีโว นะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้เราจะใช้ Ruby นะครับ ของเราทั้งหมดในการเปิดหาตัวละครนะครับ ก็จะเป็นแบบพรีเมียมกันเลย มี Friendship นะครับ ก็คือจะมีจดหมายก็สามารถเปิดได้เช่นกัน แล้วก็จะมีแบบฟรีด้วยนะ อืม ฟรีน่าจะวันละครั้งนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราเปิดไปเลยนะครับ สามร้อย ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อือหือหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ของดีแน่นอน Open ทีละอันได้ไหม Why Open all ไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห อันนี้ตัวซ้ำนะครับ ผมได้ตัวซ้ำมา อันนี้ไม่รู้ตัวอะไรนะ อืม โห แต่สี่ดาวเลยนะครับ อันนี้ผมได้สี่ดาวมาค่อนข้าง work เลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองออกไปดูกันว่าระดับสี่ดาว อันนี้ก็จะมีเรื่องของการเตือนในการรับของเรื่อยๆนะครับ คือ เออ shipment มันค่อนข้างเยอะเลย สมมติเราได้สี่ดาวมานะครับ เราสามารถกด Optimize ได้เลยนะครับ เพื่อให้เขาจัดการทีมของเรา นี่ไง และทีนี้เราก็จะสามารถไปเก็บเวลได้อย่างสบายใจเลยนะ ก็คือการ Optimize คือเขาจะจัดทีมให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะมีสายนะครับ แต่ละสายก็จะมีบอกนะครับ มีป้องกัน มีดาบ มีเรื่องของการต่อสู้ ในทีมมันควรจะมีฮิลหนึ่งคนนะครับ เราก็สามารถเอามาเก็บไว้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดต่อดีกว่านะครับ อ่า เราไป summon กัน summon อีกเลย ตอนนี้เรามีหกร้อยเปิดได้อีกสองครั้งนะครับ เปิดไป เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปเก็บในส่วนของเลเวลเหมือนกันนะ นี่ รู้สึกไม่ได้อะไรเลย ได้อันนี้มาสี่ดาว สี่ดาวนะครับ แล้วเราก็เปิดไปอีกหนึ่งครั้งเลยครับ ปึ้ม จะได้ตัวละครอะไรดีๆไหมเนี่ย โอ้โห ได้มาแค่สี่เองนะ ไม่รู้จะซ้ำหรือเปล่า โอ้โห มีสี่ดาว สี่ดาวอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าจะได้ตัวละครซ้ำๆนะครับ นี่ก็ให้เคมรับของกันอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทีนี้เราก็กด Optimize เลยนะครับ นี่เมื่อ Optimize เสร็จนะครับ ตัวละคร ตัวละครตัวเดิมของเราเนี่ย ตัวเนี้ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เออ ไม่ได้ไปไหนนะครับ สามารถเพิ่มดาวบวกดาวได้นะครับ อัปเกรดได้เหมือนกัน อันนี้จะสายฮิวเราไม่ได้เลยอ่ะ เออ เราไม่ได้อะไรกับสายฮิวเลยนะ อันนี้เมื่อเราได้สี่ดาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำไงกับมันได้ เราก็อัพเลเวลไปเลยครับ นี่ อันนี้ตัวอะไร อันนี้มันก็จะมีเรื่องของ stat บอกด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าเลือดเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ defense เท่าไหร่ Attack Speed เท่าไหร่ มี skill อะไรนะครับ อี พี up อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาตัวที่ซ้ำๆนะครับ เอานี้ เอานี้ อ่ะ ผมเอาไปเลย เวลหนึ่ง สามดาว เออ มันก็คงสามดาวนะ คงแบบ ไม่โอเคนะ สามดาวนี้ผมก็เพิ่มไปนะครับ เลเวลสิบห้าแล้วตอนนี้ โอ้โห โคตรซ้ำเลยอ่ะ อันนี้เพิ่มไปนะครับ โดยใช้เหรียญค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ นี่ อันนี้อันนี้เพิ่มไปเรียบร้อยแล้วครับ พลังมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพิ่มค่อนข้างเยอะเลย แล้วเราสามารถใช้บัตรได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใช้บัตรเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เห็นไหม มันก็จะเพิ่ม อี พี ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยด่านกันดีกว่า อันนี้ผมติดอยู่ด่านหนึ่งเป็นด่านบอสนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่นะครับ อ่ะ วิธีการลงด่านนะครับ การลงด่านโดยจะใช้ Energy นะครับ Energy นี่จะเป็นรูปดาบไขว้นะครับ อยู่ทางด้านบน เห็นไหม สามารถกดเพิ่มได้เช่นกัน มันจะสามารถจัดตัวละครเราได้นะ ตรงนี้เปลี่ยนทีมเราได้เช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถดู quest ได้อยู่ทางด้านบนนะครับ เขาก็จะบอกว่า เอ่อ ถ้าเกิดเคลียร์สามดาวภายในหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิ ก็จะได้สามดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย แล้วก็จะมีพลังบอกด้วยนะครับ ว่าพลังเท่าไหร่ เขาบอก Combat Power ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่เรามีเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย เออ เขาก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเรากดมานะครับ เราจะสามารถชวนเพื่อนไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมเอาไปใช้หมดแล้ว แล้วก็สามารถเพิ่ม buff ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สมมติเราอยากได้ Attack บวกใช่ไหม เราก็สามารถกดเพิ่มไปได้ เราอยากได้ Critical บวก เราก็สามารถเพิ่มไปได้นะครับ โดยการจะหักเหรียญนั่นเอง เราก็กด Enter ไปเลย เข้ามาถึงหน้าตาของการต่อสู้ก็จะมี auto skill ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ เขาก็จะต่อสู้ให้ เอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ภาพไม่ได้แบบมีกระตุกหรือว่าอะไรเลย อันนี้เราอยู่ใน store เกาหลีนะ โดยการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็น wave wave ไปนะครับ ก็จะมีถึงสาม wave เมื่อเราผ่านสาม wave เสร็จ ถ้าด่านนั้นมีบอส ก็จะเจอบอสอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว wave สามแล้วนะครับ ค่อนข้างเร็วนะ ตอนแรกผมยังไม่มีตัวละครดีๆอ่ะ โคตรช้าเลย แล้วก็ไม่ผ่านสามดาวด้วยนะ อันนี้ดู skill เดียวอ่ะ แทบจะหมด wave อ่ะ นี่ เสร็จแล้วก็จะเจอบอสนะครับ อันนี้คือตัวบอส เราก็ลุยบอสกันเลย มาดูกันว่าหนึ่งนาทีสิบเจ็ดเราจะได้ไหมนะครับ โดยมีเวลาบอกอยู่ทางด้านบนขวานะ บอสก็จะมีเลือดค่อนข้างถึกนะ นี่เดี๋ยวลุยกันเลย จะรอดไหมเนี่ย อีกไม่กี่วิเองนะเนี่ย ได้อยู่มั้ง เราว่า เพราะว่าเราได้ตัวละครมาค่อนข้างดีเลยนะ อีกสิบเจ็ดวิ เออลุมลุมบอสโดนลุมนะครับตอนนี้ มาดิครับ มาดิครับ ผ่านผ่านผ่าน โอ้โห ได้สามดาว ตัวละครแรงจริง เออเรียบร้อยนะครับ เมื่อผ่านด่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับของแล้วก็ได้รับสามดาวเช่นกัน แล้วก็จะมีเหรียญให้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่เช่นกันนะครับ ก็โดยจะสามารถเพิ่มเลเวลของตัวละครที่เราเอามาลงได้ด้วยเช่นกัน สามารถกด next สามารถกดด่านเดิมแล้วก็กดโอเคเพื่อที่จะไปเล่นในส่วนของระบบอื่นนะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างสำหรับเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เล่นง่ายแล้วก็สบายๆระบบไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีระบบเปิดในภายภาคหน้าอีกค่อนข้างเยอะนะครับ มีระบบกิลด์ให้พูดคุยกับเพื่อนได้ แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้เนาะ แล้วก็ไม่ได้กินกราฟิกอะไรมากมายนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ใน Play Store ของเกาหลีนะครับ หรือเป็น APK นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ